มาสุ่มฮะพี่น้องประเทศอะไรตัวตั้งกันในวันที่13บสามหนึ่งนเปีคริสต์สองหิงสาวสามค่ะเมื่อได้ทบพี่น้องค่ะในยามกลางหนยเจ้าไหมเฮ้ามาเป็นรองเมืองไทยประหลัดตอนหนึ่งอันก้องไก่กับเมืองไทยและเมืองโฮมดูเมียนมาก้องไก่เจ่าทีออะอยู่ดีเจ้าเป็ซึกมัน ยังเดี๋ยวมุงมองใจเยะว่าผายลุงมองจึงเก่าจ้านาเขาอย่าเฮิจุ้มป่าดีก้าวไกลไล่เดียนั่นยุ่งย้ำว่าเขาได้มีดังข้าเจอเชยแห่หำหาลายนั่นเสียจมังเฮอรวตนหลังเลยเมื่อนั่งก็กโตฮาก็มาสิ่งการเลือดดัง ย่อกลุมเตียบตะตะลานเขาเตียงต่างกันมากดังนั้นอยู่เดียเ่ยนี่ถ้าเรดซึ่งมันแต่เขาปันเฮียงผายแล้วเขาไม่ใจออสันในพีนอาคาตี่คุกวนในเมืองมตุเมียนมาอยู่เดี่นี่อาตะยะเลยกวนมืองกุยเนี่ยไปวนยังปึงกันการหันกลอบเหมือนซึ่งมันผูมน้มีอนาเขาเขาก็ไปอยู่กว่า ใครอยู่ในอาณาคารเมืองไทยใจะไล่เก่าปืนเก่าอาจุยาเก่านางหือเดเข้าออกกับสิบติดต,ต่อลวยดองเมียนมาตะบะโดอมีน้องหลายฮะโซวินเจอไนกุยกบพ่อขามาต้วยวนมึงเอามาเมืองใต้มาเมืองหวานปีนองอกันหลายเขาซ้ำหลักลอมล้อมเสียง ลากลอมลอม,ลอมจดจใจเยอะว่าพักเก้าใครตีอ่องพี่และจะตั้งอาจุยอะไรตีในเฮ็ดสังกวนเมืองแด่มุง,งมองที่หนเอประชาธิปไตยมันนันก่อนดีมว่เกรีซเพราะว่าเมืองไทยมีประชาธิปไตยเปี่ยนสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เตมปากซีได้เมืองไทยขึย้นเยอะคือฮึอ่ง เมืองไทยอยู่ในเชียก็ไหนน่ติดเนีจับเลียนนินเมืองโฮมดูเมียนมาพะเมืองไทยไรกว่าดีมกุกฤซีดีขึ้นจังตีเียถ์เธอคนเมืองโฮมดูเมียนมานั่นจางอยู่รอดอยู่ไรกัดเยยนมาโดยลองว่าอาเซียนเขามีลองทบกันปางกลุ่มเส้ยในก็อุบล่องเมืองโฮมดูเมียนมาเราสีว่า เธอปันขึนดิโมครีซีเพราะว่าทั้งไทยไลรดิโมครีซีแน่นอนเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซนว่าไหนจางไรเฮียงไยเฮียงอีดีเมืองไทยเธอเมืองมันนั่นคัดใจเสียกว่าเนื้อปืนการดิโมครีซีก็ในเรื่องบริเป็นชื่อคือมาห้าปู่เจ้าคือเจออันอยู่แตดนซิกมันจืดนั่นสูเฮา เขาเพิก็ล่ะตีอยู่เมืองใดอยู่เมืองโฮมตูเมยียนมาทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าเมืองมานไี่องแน่ไรหลีขึ้นมากก็มังก,ก็มาอยู่ขึ้นห้ามังก,ก็มาหลีห้าก่อนเมืองโฮมตูเมยียนมาจะได้รักเซนทั้งหลาย,ยจังมีแรงซื้อจ่าเล่จังเล,ย,งลยอยู่กว่านเนื้อเฟิงดิมบมรีีเนี่ยเพอเก่าเงิน,มงนมเมืองเงินเก่าหมีบเมืองหมีบ มันมาปักอยู่ทางกุคอมมิวนิสต์เจ้าหน้าซึ่งมันมันก็ได้อยู่อยากกินอยากเล่ตีอืมจุกกว่าไรเข้าก่อนในพี่น้าคุาปันแค่ทั้งายดีมคร์ริเมืองไทยอันว่าน,นั้นมันย้อนมาถึงนาเมืองไทยหลืเมืองมนันเจ้าหน้ามันเขาได้ตัวใบเป็นมิวหนึ่งอยู่ในนี้ก้นเมืองซ้ำตัวใบเปลี่ยนอยู่ลายหนึ่ง ปีไว้สองล็อกสองลายสองปลเอาไว้คนเมืมองเมืองโองตุเมียนา่าคนเมืองไกล้ังเสียงได้หว่นกันว่าเฮ่อเฮ่อปาดีก้าวไกลอ่องเป้กุ้ยกาอยู่ที่นีนะิตะบดอซึ่งบ้านหนองโซวินมีหนอง,หงไหลเขาซื้อในซัมบะอย่าให้เขา,ขาจะตัางไลรลเพราะว่าเขาจะตัางอาจุยาหันอ่องเป,ป้ปางดึกตัางดีมุครีส tế hết hai miền bắc bắt đầu số vin mi đang lại vũ khai tỷ này vin đang lại cặp này po man mượn cắn có gì giống cắn po man ẩm mượn cắn có gì giống cắn vậy Nghe lại lùng pha này man có biến vậy sóng cưng trung số trung hao vui gì số vui gì hao quân mừng số quân mừng hao này man man bừng cắn chưa tỷ nợ đang lại พอเขามาด้วยในเมืองไทยก็เขาเล่นอยู่มย้ำเจื้อนปองใจหรือกลับปั่นมายามเดียวจืน้นแดงคารีกว่าปาดีเก้าไครเชิดตากวรดังเมืองวุ่นดาคนดังหลายเมื่อวันหลึกตั้งนั่น,เ,นเขาก็ต้องแคบกลางเจอเสด็ปันปาดดีเก้าใครในี่ของปิด เ่อร์ฮอดีโมกีเนี่ยลูกปีสุดในสุนเป็นแทอันคใคลไทยเป็นซ้ำเลือมาเลือยาเลือขันเลือก,กันอ่องเปะไรที่หนึ่งเพื <c oughs> ่อไทยในยไรที่สองบิดอ้าเาดีกูดีกุ้ยกาย,ยางเหนียวเนี่ยเกาอีเมื่อยา,าอเกาเยา,า,า,าเมื่ออีเกาเียเมื่อส่วนข้ปันเขาขึ้นมานักอ้าปันเขาขึ้นมาปล่นนี่ว่ามื่อปิ่นจริงไหนไม่จงไหน ไทยล่ะว่านิติสงครามสงครามไม่บอกว่าปังติปอยตินิติคือกฎหมายบอกว่าเอาไม้มีอนี้เสียเลยเฮ็ดปังติเสียเลยยื้อเสืติเสริมังเสือพ่ธามเราเก้าไกลเมื่อเ้ยวอะไ้คมบังอยู่ทีไหนที่เออแถวภายหนึ่งภายอะไรๆวิดาคาตัวทางกลุยดอกให้ตีเขาข่าหันอ่ำเจ้าปังติกลองกัน กูยกาเจา้าหมายมีเนี่ยเอาเฮ็ดเปลี่ยนบางดึงสเรยยื้อเสียเทบผายนั่คือมันเดยอ่ำแดงต่างจะตังรัฐบาลอาจุอยากหคจือแน่เนิไนี่อนเะมืองโฮมดูมอนม,กม,ม,มาก,กอนเมืองไทยเลยกันปะเมืองวันตใน๊ใจปะุ่สเรยปักตาเสเรย,ย์ตัวดินลดตัวสภาไทยด้วยอะไรเสี่ยน่าเข้าเนี่ยคำพองเดียวว่าซะโหวต ลด,ดแคบกลางใจปันเอาจีเอาชิงป่ะข่าวฟ้องพี่ท้าเป็น p ายมิ m i n i s t e อ of Thailand อ้านงั้นก็ฟ้องหลวงเมืองไทยปีนัอะไรฮัฟฮัฟฮัฟ yes no เนี่ยมีอยู่สองอยียวกันนั่นกูเขาได้วดกันเมื่อไหร่คำฟ้องว่า ปีไล่เว้ยคำพ้องกว่างหละเฮตสังหาในเมืองไทยเนี่ยมันมีไว้สองกึ่งวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาอยากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมันปื่งกันไหมเว้กาสอวอมนั้นก็สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยปีดางหลายปันอาุยาพ่เก่าเตียงตั้งขึ้นมานังว่สองปากห้าซิบ เลือดลูกบองจึงในพะี่ดาวาคาเดกูกันดีเลือกไลวันจ้างนั่นเนะี่ยเมื่อเขาเป็นลูกบัลเข้าเดีหันว่าตีเมืองไทยนะเนี่ยเพื่อท่องว่า,าสภาผู้แทะะนราษฎรเนะี่ยสมาชิกสภาผู้แทะะนราษฎรโสสสนะวงจะเดียวนะสสอย่าบอกโสวสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรเนี่ยมันในนี้อยู่ดีหาปากก่อนในเะมืองไทยปัดปืน เพื่อนเอาหาปากกอนในวันไหมปุ่งแก้มมันสองปากห้าสิบห้าสองปากหกสิบคืนหน้านชื่อไหนก็จัดตามรัฐบาลอายาผ่าเดียวเลยกลุ่กับพี่เนาะเดี๋ยวูว่าเมื่อเดียวเลยเขาเอาดีห้าปากกุยเขาเจ็ดปากห้าสิบก่อนเอาดีแล้มากท่าไหน่ไนั่นนะสองปากห้าสิบีเขาตั้งไม้ก็ในแรกแต่เด้ฮพี่ท้าออกปีกว่าง่ายงนั่นอยากไว้ย้อนเวลาลูกบ่อจึงก็เก่าเขา เมื่อเขาซิมอาหานั้นเขามันมีหมายมีสิได้เตียงตั้งกันเขามาเอาไว้กลับ,าาบไหนเท่าคาไปด้วยว่าสิวสิในเมื่อไทยปีนอาไทยเขาจางังในกลางใจโดกันหา้าป้อมเหมือนนังใจอานั้นก็จ้างเป็นอาตุยปะปฏิเก้าไกลกว่าหือเนี่นนไหนยามเดียวไหนมือเดียวไหน มีและปักกาสเสด้วยทีวีกันเปหันดังเมืองหันกว่ดัดลุมฟักเปลี่ยนวันนั้นเรื่องลำคึกขัก่อะไรว่าการเมืองไทยปีนน้าด้ห้าวันดงังนั้นก็จะไล่เก่าหา้าปีดาวเขาคาลุมฟักโลกใบนี้เขาคาด้งหันว่าปักกาสเสดเปิดโดย ตีรถต่อสภาไทยนั้นไนกังเหลียวปีนอดทางไหยาะก้อย่างเหนียวแน่เสียนไปจะไรกันอยู่แน่ขาดึกคำพองก็มากถึงแล้วคำพองก็ทางเที่ยงละตีได้ห้ามไหนก็ไม่เชื่อเวลาเนี่ยอันเปล้่นปันเที่ยงอาจุยาเก่าเชื่องก็เข้ากอม่าอยู่ด้านข้างรถต่อสภาพที่ได้ปันเที่ยงอะไรปันเที่ยงอะไรก็ม่านังไหมอันปันเที่ยงของเก่าใครไหนก่อ มาหลายหลายผาหลายหลายตังเอิ่มจ้ำรัฐสภาเด่นก็ลดต่อสภาเขาไว้ก็ในเรื่องอันปันเทียงผายนั่นอันปันเทียงผายได้จะไม่ลองเคียงแข่งกันซสื้อแดงก็เปลี่ยนกว่าเมืองไทยตีกัดเย็นรถพี่เขียนดีขึ้นเยอะเหมือนซุๆๆ้กว่าวันดังลาให้เอ็มมิลองพิเศษเดยงโมกันใองก็ได้เปลี่ยนมือได้พอมันเยาะหัว่าไงไงสารชื่อว่าภายเลือกตั้งอ่องปี่มาอะไรเป็นาาปอนาทุยยากวันก็ดี จับงาเตียกกันดังแต่เอามือในสืบกว่าปีน้กหัปัญญาเท่าไหร่เอออันไหนฮะคำพ้องนี้ว่าเออมันเสียงคัดใตหลงเสียงอยู่จะว่าเสียงใต้อันไม่อยู่ไดีเมืองไทยอันม่อะไรว่าไทยชื่อนั่นไมเลขกวัดเขานล้เป็นไมลิกเปียกตั้งน้นเปียกสุดเออจะได้ก็ฝากไว้ว่า ให้หมอด้วยการมืองหมอเลียเพียนอย่าไปกัดส,สุกซักแล้วการเมืองเป็นป่นดีนะลายบาดไทยเป็นคนไทยใจกุ้ยกับผุกขึ้นมาเลยก็ไลเพราเห็บผิดอันนี้อย่าไปลึกป้อมใจกวนน,กนั่งเกิดนื้อเพียดินเจ็ดจังในที่ไรไม่รีบเปลี่ยนกันกูบอกเธอมีบาดไทยเป็นคนไทยใจห้องบ้ากันกุ้ยกันไรสติลายหลาลายเห็นลายฉากในเอาไว้อันนี้ก็บันฟังกันไต่มาก็ออกเพียงเลย เออในปีน้องโฮปันเท่าไหปีเฉียนป้ามาลาตันก็ย้อนบ,า,นปบาปอว่าปฏิเก้าไกอ่องเป๊ะเมืองไทยเลยดีมเกรีซแปดสิบเก้าสิบนั้นก็โฮปากเปมอืออาณาอจาาเอ็นาอาาเชียงหลวงกลเมืองนั่นมันจังทุกย้อนหอเมืองโฮมตุเมียนมากัดเย็นรถที่คิดไต้ก็จังไลมาขึ้นเมืองไทยมนันอันปลายนึกก็จางไลขึ้นมาเมืองมันจอหนาม่านเขาก็จางขุนหลังกว่า ยา่าก่อปันคนมึงเตียงต่างกันขึ้นมามีอาณาอุบป,ปึงพ้องงั้ดิโมโคริสิในกัมพูชาเสียนไปมึงลาลามันมีอยู่สองเกินเกินคอมมิวนิสต์เลยประชาธิปไตยเมื่อเหลียวคอมมิวนิสต์มันนังขี่เขารัสเซียเขาปุริยาเขามันก่อตึงมีไว้หลายเมืองกนารันตุยหนึ่งปากเก้าสิบสามจิงเมืองเปิ้อเฮือฮึ่งขึ้นเยอะเลยเปิ้นเป็นดิโมโคริสิประชาธิปไตยกว่าดั้งนำเลยดั้งหลายคอมมิวนิสต์นั่นหรืออีนาย มาในพ่อเป็ี่นดีมครฤซีกว่ากัมนึยรย่อซ้ำมาอยู่แดนอะซึ่งมาจะได้เป็นคอมมิสสต์ร์กล่องยิบมึงก่อนแฮปไล่หนึ่งเนี่ยมันผิดไว้อันไหนก็ใจอย่างเมืองไทยอ่องเป้ปางเดือนกันงไรอาจูยากไรกคนหลงอันอองเป้มานางังเป็น prime m i n i s t e นายกรัฐมนตรีอะไรที่อก็ปักตาเสดตัวอีกลีกองมืองไหน เมืองไทยได้สู้ก่อยิ่งอยากมาเปลี่ยนมือได้ปีดอกอกุปันแหงทั้งหลายตรงจักปีนอ๊เกขาวขาลิ้นแช่ได้อุ่นเพียนรายกันั่นแหละเราขอทิ้งสืบเสียได้ข้าวขามาตัวไเมืองไทยเ,ยออยเปลี่ลยเน,ยน,น,ขนขเขาเปลี่ยนหม่เปลี่ยนพื้นเหมียนภัยส่วนชินสารอวนอนันย่อนจุ้งยิบกองกันกุงงงเล็กกางังน้ำไว้เก่ากว่าเมื่อเช้าเมื่อก็ว่าเก่าเขียนตาติดตาเตียนเมียนเห็น ลองที่มันอผัดเผอปิผัดเผอซุปผัดเผอไรกวนเมืองเลยหูไข่ตีในน้ำเมืองไทยเขาหันเรื่งนีล่ะลองอห้องห่มในจื่อจาดว้ตาหือขืนเยอะมีเหียงเหียงแหล่ตาเดียวของปิซึ่งมาตระโดเขาไหลเขายื้อสูสูยื้อเขา เรามาเข่งตะามีมาหน้าตอกันอําปันพอดีสังปีนออบุปญาทั้งหลายเจได้ก่อนกันบนด้วยว่าพักดูเยื่ออันสู่ลองกันเย็นเข้าขามีดีแล้วก็เลยหันมามีเยื่อการรับสิ่งใหม่อําเปลี่ยนว่าเลยลองพ่องห่มจะได้ปีนออสองตรองห้าสะข้าห้าเสียงเข้าแหงมันจะลาไปว่า อําใจก้นมึงพ้องกันตวงวงก้นถ้าได้องาไปตุวยนากันเขาพิดกันเลยมันจ็มันปลาวยก้นหลงอําย่อมมาหน้าโดกันได้อําอูบกันไล่กันนั่งคุยอืออะไรเสียงเขาเฮียงสาขาห้าเสียงเขาเฮียงลาไว้ปีหน้าอนรงหลายเดี๋ยววันกันวนได้ลองได้ส่งมันใจตีให้๋ยวมันเมียนให้ ป้าอยเลยเสียนไปหลายจ้างมึงยายเนี่มันมาจัดรายการน để เฮ็ดห์จุ้งสุดใต้เจนี่ย,ยื้อกันห้ามันไม่ใช่พอทาราบ่าเสีนยนาปมึงมีน้ำกัดหมอการนานเอาสุไดไต้พ่องวันเสียมดีเนี่ยจ้างว่เอาครูเขาโดกันให้สัง่งเมืองใต้ส่วนสินสารอุ่นอานปันโมกล่องเก,าก่ากล่องมืตึกกันคือคืออยาอยๆกวนเมืองดูหายตาย Anh sáng bài mùi hiệp bên hai, dùng yêu đại lý vốn sa kha ha xiang khao hiệp. Bao nhiêu dặm đi. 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 Bao chứ ở tiền anh là để cái cái má ba số này hiện là tay tây gần ở thế này khó lắm là trăng tay trên này, trong này, trong này, nào nào này, này có đi lại này trang trung trung là này ยี่ดรายการเนี่ยใคลาดว่ามีเอาก็วิดีโอรายการกูอ่านในเกียร์ใหมดมีแต่ลบนั่นก็ตามหมดไปเจ้าคือจื้อสู่ฮาฮาในเมืองหงส์ถุงจึงได้รายการหลักตั้งสีว่าโฮมาร์ติตงเนี่ยคนเหือเลียวกันปีน้องกันเตรียมตัวหันไปที่นัหนปีน้องปัญหาอะไรปลาลอยหัวหน้าชุดยึดกองกันในเมืองตทยเนี่ย นาทีก็นาทีมาป่าไม้ก็ป่าไม้ามาเฮคำเ้คำก็เฮค้ำไม่ปอดปิคนไลกันนั้นเด้กะเดี๋ยวเราปานขีเขามาขุดเอาตีหินซึ่งนั้นซึ่งไหนมือใจไม้เฮกั้มุยกับห่าหาไปานมามีนต่งได้เออมันเป็ี่ยนซึงนั้นตั้งมันใจถ้าในคารางหกสิบเจ็ดสิบปีวุ่นด้วยดีปีดอกหุบป,ปัญหาทั้หลายปานกันหมดเลยคะ เมื่อนนาตังจานเนีเ่นก็บอกห้าสิเปียกเจ้าน้อยสยาตาบอนหูยิบกองกาให้ลูกขึ้นโตซูมาเยีงอานอามันเจไไน้าคลงไเปีนเป็นสังนี่นก็บอกหกสิบสี่มาฮะมาทีีเฮื่อคำพอดพอดไห้ปันจุ่มซิกวันให้เขาคาเฮอสูเฮตั้ง,งอ่นเจ้าล่อยไครเปลี่ยนพระจานเยี่ยวก็ปปอดของ อันเมยนางเงินคำมหาดีวีใครเป็นเป็นอีสังเณรจองเขาป่าจ้อเปืงการด้เฮ็ดเจ้ามันนั่นเองเอออันไหนปะอป่าจ้อมรกลักปักเปืนในปืนการตีตเนี่ยจ้องได้ถึงขับตอนว่าเข้าคาเลยมาขายยางกันเลยมาติดก,กันจุงเก่าจุงม,มาจุงปีจุ่มนอก,ว,กวิเกอไว้สิทำกันย่องไบวันเมือ่อใดเนี่ยพี่ดองเขาพูดได้เลย ก็ว่าการที่ได้มันเหมือนหนังซาค้าฮ่าเสียงเขาเฮียงลัดอุยมันเสียงกันดังกวนมืออีสั่งนะลองพิดกันไงนใครว่าเนี่ยมันเสียงมันป้าเลยกุนหลงเว้ยเหมือนหนังไล่การันตว่าสูเขาได้ดีแล้วกันตายเนี่ยเขาบังบาลกันตายเหจุ่มเดีจุ่มห้มอะไรเขาเมัอนมวยจุ่มาะไเขาก็เหมือนเฮ็ดเเอ้อ เขาเร่งไห,หมอกปิญญาเขาเนี่ยฮะดีกก็ช่อเขาผิดกันหลปอามีด่างหูมีปิญญามอะกันหน้าเนี่ยช่อเขาพร้อมกันดีเนี่ยเออพีด่ดอก้องหมดเลยซ่าข้าห้าลาไปว่าป้ารวยก้นหลวงมือลองผิดมอติดอ่อมพร้อมกันไรไได้ยอ่ำจะว่าคนมึงพร้อมกันคนมึงในขาผิดกันคา มังหูกันเขาจังกันก็ก้นลุง,สง,งสมสอ,องก้สามก้าวพร้อมกันเราก้นมือมันกว่าจอมากกว่าเออวางใยกวางกว่าก้วนมือเงาะซองร้อะปีนอาหูปัญหาทั้งหลายเดียมันปีเปีนกว่าไล่นั่นเอาไว้กับไในวันมืน่อไหนฝากถึงหูนาชุมยิบกล่องในเมืองใดปลายวันนี้ป่นไว้ดูหมอเดยกไล่ดูหมอขึ้นจังดูหมอขึ้นดันดูหมอตุ้ยเปื่อนเขาในโกดังตับซิ่งมาวันดังเป็นหา้า เฮสังแรงก่อไก่เพื่อนนี่อันนั้นก็ฮาในก่อตั้งบ้านตั้งเพื่อนในเฮสังแรงตรงลืมเหมือนหล่าย้อนดูว่าฮาเป็นอ่านุรักษ์นิยมลายเก่าปืนเก่าเจอไปวันนั้อป่าถิ่นเหล่าเก่าที่เลยเจ้าเก่าที่เลยใหญ่เก่าเลี้ยอะไรเพื่อนก็ไม่มีอันไหนลยอยู่วันฉะนั้นก็อึําทางว่าเพื่อนดีแจ้สิเจ้าเก่าหรือช่วงไหนก็ย่ออันยึดกองกตางให้มึงใจ วันกันบวนเลยทัศน์งเลยดูเก็บเจ้าเก,ก็บอย่าไปว่าทักสางบ่นด้านอกการนั่นปุ้ยหล่องผิดโมเลยติดต่อสู่เขาเมียงกันนั่นมันใจคนมึงโอสู่ฮิระส่ผิดกันป้าเลยมาหน้าหูใจเพียงส่วนเจ้าเขาสิไล้เตี่ยนกันก็นั่นปุ้ยมึงอุ้กันเลยใจฮะใจซากคาหาลาไปแล้วในกวารตรงตัดพี่น้องเขา,าขาดนะในโดยแช่แหล่ปิงพีกันลายกัดกันให้ 满足他。